พระราหูกำลังจะย้ายครั้งสำคัญ รีบสวด รีบฟัง จะเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี มีเงินทองไหลมาเทมา มีโชคลาภเข้ามาไม่ขาด สิ่งสำคัญที่สุด เตือนสติตัวเอง ให้ระวังความคิด และการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด ควรใช้สติปัญญาเพื่อให้เกิดทางสว่างในใจ และพระราหูจะส่งผลให้ชีวิตของเรามีความรุ่งโรจน์และความสำเร็จ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ สุริยัง ปะมุจะสิ สังวิคะลูโป อะคัมมะกินนุ พีโต วะติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะสุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ สุริยันติ กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ จันทัง ปะมุจจะสิ สังวิคะลูโป อาคัมมะ กินนุ พีโต วะ ติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะสุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ จันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทราโมมะมะ โทราโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังทะยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ สุริยัง ปะมุจะสิ สังวิคะลูโป อะคัมมะกินนุ พีโต วะติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะสุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ สุริยันติ กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ จันทัง ปะมุจจะสิ สังวิคะลูโป อาคัมมะ กินนุ พีโต วะ ติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะสุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ จันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทราโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังทะยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ สุริยัง ปะมุจะสิ สังวิคะลูโป อะคัมมะกินนุ พีโต วะติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะสุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ สุริยันติ กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ จันทัง ปะมุจจะสิ สังวิคคะรูโป อาคัมมะ กินนุ ภีโต วะ ติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะ สุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ จันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังทะยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ สุริยัง ปะมุจะสิ สังวิคะลูโป อะคัมมะกินนุ พีโต วะติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะ สุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ สุริยันติ กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ จันทัง ปะมุจจะสิ สังวิคะลูโป อาคัมมะ กินนุ พีโต วะ ติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะ สุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ จันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทราโมมะมะ โทราโมมะมะ โทราโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังทะยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ สุริยัง ปะมุจะสิ สังวิคะลูโป อะคัมมะกินนุ พีโต วะติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะสุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ สุริยันติ กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ จันทัง ปะมุจจะสิ สังวิคะลูโป อาคัมมะ กินนุ พีโต วะ ติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะสุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ จันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทราโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังทะยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ สุริยัง ปะมุจะสิ สังวิคะลูโป อะคัมมะกินนุ พีโต วะติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะสุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ สุริยันติ กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ จันทัง ปะมุจจะสิ สังวิคคะรูโป อาคัมมะ กินนุ ภีโต วะ ติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะ สุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ จันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังทะยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ สุริยัง ปะมุจะสิ สังวิคะลูโป อะคัมมะกินนุ พีโต วะติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะ สุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ สุริยันติ กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ จันทัง ปะมุจจะสิ สังวิคะลูโป อาคัมมะ กินนุ พีโต วะ ติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะ สุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ จันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทราโมมะมะ โทราโมมะมะ โทราโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังทะยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ สุริยัง ปะมุจะสิ สังวิคะลูโป อะคัมมะกินนุ พีโต วะติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะสุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ สุริยันติ กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ จันทัง ปะมุจจะสิ สังวิคะลูโป อาคัมมะ กินนุ พีโต วะ ติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะสุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ จันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทราโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังทะยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ สุริยัง ปะมุจะสิ สังวิคะลูโป อะคัมมะกินนุ พีโต วะติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะสุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ สุริยันติ กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ จันทัง ปะมุจจะสิ สังวิคคะรูโป อาคัมมะ กินนุ ภีโต วะ ติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะ สุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ จันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังทะยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ สุริยัง ปะมุจะสิ สังวิคะลูโป อะคัมมะกินนุ พีโต วะติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะ สุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ สุริยันติ กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ จันทัง ปะมุจจะสิ สังวิคะลูโป อาคัมมะ กินนุ พีโต วะ ติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะ สุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ จันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทราโมมะมะ โทราโมมะมะ โทราโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังทะยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ สุริยัง ปะมุจะสิ สังวิคะลูโป อะคัมมะกินนุ พีโต วะติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะสุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ สุริยันติ กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ จันทัง ปะมุจจะสิ สังวิคะลูโป อาคัมมะ กินนุ พีโต วะ ติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะสุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ จันทิมันติ กุเสโตมะมะ กุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทราโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังทะยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา กินนุ สันตะละมาโน วะราหุ สุริยัง ปะมุจะสิ สังวิคะลูโป อะคัมมะกินนุ พีโต วะติฏฐสีติ สัตตธา เม ภะเล มุทธา ชีวันโต นะสุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ สุริยันติ กินนุ สันตะระมาโน วะราหุ จันทัง ปะมุจจะสิ สังวิคคะรูโป อาคัมมะ กินนุ ภีโต วะ ติฏฐะสีติ สัตตะธา เม ผะเล มุทธา ชีวันโต นะ สุขัง ละเพ พุทธคาถา ภิคีโตมหิ โน เจ มุจเจยะ จันทิมันติ กุสเสโตมะมะ กุสเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังทะยะ ตะวะตัง มะมะตัง วะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา